วันนี้นะครับเราว่ากันด้วยเรื่องของ ห้า บทบาทสายมืดเป็นตอนสุดท้ายนะครับ คือก่อนหน้านี้เราดูบทนักของเก่าไปแล้ว ผู้ติดตามดูไปแล้ว ผู้หลอกหลอนดูไปแล้ว ยมทูตก็ดูไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาส่งท้ายกันด้วยบทผู้อัญเชิญนะครับ เป็นบทที่ต้องเรียกว่า เดอะแบก ที่แท้ทรูนะครับ เพราะความสามารถบทนี้สามารถชุบชีวิตเพื่อนในทีมที่จุดกล่องสิ้นใจ หรือแท็บเล็ตเจ้าปัญหาก็ได้นะครับแม่เรียกได้ว่าเห็นกล่องเพื่อนปุ๊บเราชุบได้ปั๊บ ตึงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รับรองแบกทีมไหวแน่นอน ซึ่งวันนี้ผมจะไปกับ combo ที่ค่อนข้างมีความคล่องตัวนะครับ ก็มีทัศยาเอาไว้พุ่งจุก มาโลยิงไกลแรงขึ้น มีฟอร์ดเพิ่มเลือดตอนถูกโจมตี ลูน่าเพิ่มความลั่น และกู้หูเป็นแฟตฮะเอาไว้ลด damage จากด้านหลัง เดี๋ยวไปชมกันว่าวันนี้เราจะชุบคนได้เยอะขนาดไหนกับบทผู้อัญเชิญ ไปชมกันเลยครับ บทนี้นะครับเราสามารถดูได้จากบนเครื่องเลย ถ้าเกิดเจอรูปไม้เท้าเนี่ยแปลว่าในเกมมีให้เราเล่นแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไปกันเลยดีครับรออะไร คือต้องบอกว่าบทเนี้ยน่าจะถูกใจคนที่เล่นเกมไม่ค่อยเก่งนะครับ บางคนยังไม่ค่อยรู้หน้าที่ว่าลงไปต้องทำอะไร ผมบอกเลยลงไปเนี่ยเลือกบทนี้ก่อน แล้วคนในทีมจะชอบเราแน่นอนนะฮะ เพราะเราสามารถชุบคนได้ไม่จำกัดนั่นเอง มาลงกันที่โซนแท็บเล็ตนะครับ อยู่บริเวณโรงสี อื้อหือ ดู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 ในแผนที่ อื้อหือ กี่คนครับเนี่ย น่าจะประมาณ สี่ห้าตีอย่างต่ำ เอาละผมลงริมตู้นี่แหละ เอ้ย ได้ปืน ได้ปืนปุ๊บผมลูดปั๊บ
และทำลายเลย
เออแอบก่อน แอบก่อนแม็กซิม แอบแอบก่อน เอาไปไหนอะเฮ้ย เพื่อนไปแล้วก็ไป นี่ แท็บเล็ตเจ้าปัญหามันอยู่ตรงนี้ ผมขอใช้สิทธิ์เลือกบทบาทผู้อัญเชิญ
ได้ปืนแล้ว
เลือกคนแรกด้วย อาศัยจังหวะนัวๆนี่แหละ จิ้มไปก่อน เฮ้ย แจ็คกี้บวกใคร กำลังไป ยิงกับใครข้างล่างเหรอ ลงไปตายไกลซะด้วย ว่าไงทุง ทุงทุงเพื่อนเลิฟ เอ้า เบอร์สามล่วงอีกแล้ว เดี๋ยว เอาแจ็คกี้ก่อน มันได้เวลาใช้ความสามารถ เราก็โดดตามมาที่กล่องเพื่อนเลยนะ พอเข้ามาใกล้ๆจะมีปุ่มชุบชีวิตนะฮะ ผมก็กดไปเลย อนัตตปัจชเย อปติเทเทนา อปัจชยา อปติกืดกืดกืด <laughs> อันนี้ครับ สามารถชุบได้แบบนี้เลยนะ ไม่ต้องมีไอเทมอะไรทั้งสิ้น เห็นกล่องเพื่อนอยู่ตรงไหนเราวิ่งเข้าไปชุบเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าจะต้องเก็บ stack ใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับพี่ ผมเพิ่งชุบไป พี่อย่ายิงผมเลย ถ้าเกิดเจอผีเราต้องยิงเก็บ stack ก่อนนะครับเพื่อให้ไม้คทามันมีเลขหนึ่ง เนี่ยยิงผีไปแบบนี้นะฮะอ่ะตอนนี้ก็คือได้มาหนึ่ง stack ก็ตามความเข้าใจผมเลขหนึ่งก็คือชุบได้หนึ่งครั้งอ่าถ้าเกิดเราจะชุบหลายคนเราก็ต้องมีเลขสองเลขสามประมาณนี้นะฮะ เอาแล้วแจ็คกี้ล้มอีกแล้วหรอ อูไปล้มไกลซะด้วย ไม่เป็นไรเราอยู่ใกล้แท็บเล็ตเราก็สามารถชุบจากตรงนี้ได้เหมือนกัน ข้าขอใช้สิทธิ์ชุบชีวิตนบัดนาวอนัตตปัจชเยอปติเทเทนาเอ้า ชุบเสร็จแล้วเหรอ ชุบที่แท็บเล็ตมันไวกว่าปกติใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วเบอร์สาม ไปล้มตรงไหน เก็บ stack ก่อน เมื่อกี้เพิ่งชุบมา ไปอีกแล้วเหรอ อ๋อยังไม่ตุยดึงทัน แม็กซิมนี่ก็ตึงจริง ล้มดังตึงเนี่ยแหละ วันนี้รู้สึกจะสุ่มทีมได้ถูกคนนะเจอคนล้มบ่อยๆเราก็ได้โชว์ความสามารถ นั่นไง <laughs> เพิ่งชุบเมื่อกี้ อีกแล้วเหรอ เอ้าแจ็คกี้ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยหืม ยิงจังเลยนี่ดิ ยิงอะไรเอ๊ะยิงทีมผมทำไม ปล่อยควันเหรอ เอาดิเอาดิเออเอาดิช่วยกันลุมดิเออยิงทะลุควัน ทะลุหมอกเลยไม่ต้องวิ่งไป ไปไปรอให้เพื่อนชุบมั่งไป สลับกัน เออล้มแล้วล้มอยู่ล้มต่อจริงๆอ่ะเอาใหม่อนันตปัจชเยอปติเทเทนาเฮ นี่แหละความสามารถสุดตึงของบทผู้อัญเชิญนะครับเป็นบทบาทที่ถ้ามีไว้ในทีมเนี่ยบอกเลยเพื่อนรักแน่นอน ใครเห็นใครก็ชอบนะครับคือมันชุบเพื่อนได้ตลอดเวลาถ้ามี stack นะเออต้องเน้นด้วยว่าต้องมี stack นะครับ พยายามเก็บ stack เอาไว้ให้พร้อม support เพื่อน
Okay.
แต่จริงๆถ้าเพื่อนไม่ล้มบ่อยเนี่ยเราก็พร้อมชุบแหละเออสาม stack มันก็เหลือๆแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเจอทีมล้มแบบนี้บอกเลยสาม stack อาจจะไม่พอ อาจจะต้องเก็บเยอะกว่านั้นนะฮะเนี่ยถ้าเราเจอวิญญาณผีเราก็ยิงเก็บไปอ่าสังเกตว่าตอนนี้เราก็มีสอง stack แล้วนะครับสอง stack ก็คือชุบได้สองคน นี่แล้วมันมีความสามารถอีกแบบหนึ่งของผู้อัญเชิญด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดทีมเราไม่ตายเนี่ยเราก็สามารถมากดรับ item ที่แท็บเล็ตได้นะฮะเนี่ยมันจะมีปุ่มรางวัลเราก็กดรับไป เราก็จะไล่คาถาเหมือนเดิมเลย แล้วก็ได้เป็นนี่ร้อยนัดโผล่มาเฉยเฮ้ยและใครมา ใครมาเดินยิ้มอยู่ริมหน้าผา
และทำลายเลย
แล้วเพื่อนมากดอัญเชิญกันใหญ่เลยนะเมื่อกี้เพื่อนก็มาเบิกของนะครับอ่านอกจากจะชุบเพื่อนแล้ว เราก็ยังสามารถมากดรับของได้อีกด้วย นี่ผมกดให้ดูอีกครั้งหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง stack จัดมาอนันตปัจชเย นี่ เป็นไงของมาพร้อมร้อยนัดกอซ่าเกาะสี่มาเติมบอกเลยมาเติม เดี๋ยวผมเอากอซ่ามาเล่นแล้วกัน พวกปืนตระกูล airdrop นะฮะ เรียกได้ว่ามีสองประโยชน์นะครับสำหรับบทบาทนี้เหมาะกับคนที่แบบว่าสุ่มทีมมาแล้วไม่รู้จะเล่นบทอะไรยิงก็ไม่ค่อยเก่ง ยิงก็ไม่ค่อยโดนอะไรอย่างเงี้ยเล่นบทผู้อัญเชิญรับรองไม่ผิดหวังนะฮะมีประโยชน์กับทีมด้วยลองไปเล่นกันดู ในเดือนนี้มีคนยังไม่กดติดตามถึง สี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึงสิบล้านซับไวๆด้วยนะครับ ไปออกเดินทาง ตอนนี้ในแมปเหลือยี่สิบเก้าคนเลยนะฮะเราเพิ่งยิงไปได้สามคิวเท่านั้นเอง หูและดูตี้เราหนึ่ง สอง สาม สี่มีแต่ไม้คทา <laughs> นี่มันบทผู้อัญเชิญยกแก๊งนี่หว่า สายชุบบ้อนี้ สุ่มมาเจอถูกตี้ด้วยนะ ตี้นี้บอกเลยชุบกันสนุกสนานแน่นอน คือน่าจะตายยากนะครับถ้าเกิดชุบได้ถี่ขนาดเนี้ย คนอื่นยิงตี้เราล้มเราก็ผัดกันชุบขึ้นมา แต่อย่าลืมนะต้องอยู่ใกล้แท็บเล็ตหรือว่าอยู่ที่กล่องศพเพื่อนเท่านั้นนะครับนี่เรามาดูความสามารถของบทบาทนี้แบบชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งผู้อัญเชิญ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> ตัวจะเล็กไปไหนเขียนให้ใครอ่าน จี เอ็ม ถามจริง น่าจับ จี เอ็ม มาอ่านให้ฟังเหลือเกินแม่ใครใส่ฟอนต์ขนาดครับเนี่ยตัวน้อยหนึ่งเอ้ยเบอร์สี่โดนอะไรอ่ะ เบอร์สี่เบอร์สี่ล้มตรงไหนข้างหน้าผมเหรออยู่ตรงไหนลืมดูศพน่าจะข้างหน้านู่นนู่นนู่นตามเลขสี่ไปอยู่กับเลขสามหรือเปล่าไอ้แก๊งนี้ก็สายบวกซะด้วยสินั่นไง ไปอีกรอบ พี่มาแล้วน้อง เอาเบอร์สาม ล่วงกับเขาด้วยหรอวิสองคน สองคนสองคนเฮ้ย ยิงตึงยิงตึง ยิงตึงเกิน ตรงต้นไม้คนหนึ่งแจ็คกี้ โอโรจิมารุ พันยาเลยจ้า ไม่ต้องวิ่ง ไปไหนมานี่ จอดจอดก่อนจอดก่อนหมายถึงไอ้รถสปอร์ตเนี่ยจอดก่อนเอาเฮ้ยแล้วฟื้นขึ้นมาได้ไง เมื่อกี้ยิงล้มไว้พวกฟื้นเฉย มีเยอะมีเยอะตรงนั้น เรายังเข้าไปชุบไม่ได้ รอแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวชุบแน่ขอเคลียร์คนก่อน มาช้าหรอมาช้าหรอ สองเม็ดพอ ชุบหน่อยไก่ครับ
Dominating.
ชุบหน่อยไก่ครับหรือเปล่าเออเขียนซะสะกดไม่ถูก เฮ้ยไอโอโรจิมารุยังอยู่ในบ้าน งั้นเดี๋ยวเราตรงไปที่ศพเพื่อนก่อน มาข้าจะไล่คาถา อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติเทเทคือ เป็นไงตึงจัด ชุบทีเพื่อนเกิดหมดเลย ผมคิดว่าชุบได้ทีละคนทำไมผมกดชุบไปทีเดียวไอ้เบอร์สามกับเบอร์สี่เกิดพร้อมกันเอองงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วไปไหนแล้วโอโรจิมารุเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่แถวนี้ น่าจะถอยไปชุบเพื่อนเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดเรามีทั้งเหรียญและก็มีบทบาทชุบเนี่ยมันก็น่าจะชุบรัวได้เลยนะฮะคือไปซื้อตั๋วที่ตู้เจก็ได้หรือจะไปชุบที่กล่องเพื่อนก็ได้ไปชุบที่แท็บเล็ตก็ได้อือหือ gameplay นี่เปลี่ยนเลยนะ อืม แล้วใครขึ้นไปเล่นอะไรอ่ะเฮ้ยเพิ่งลงเป้า เฮ้ยคานหลบอีกซ้ำไม่ทัน แก๊งซานติโนบอนี่ เบอร์สี่ถอยมาถอยมาอย่าไปไกลไปไกลเดี๋ยววูบ ถอยมาอยู่ใกล้ๆเพื่อน เฮ้ย มีรถมีรถ มีรถมา ชั้นสองคนหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เอ้าเบอร์สี่ ล้มตอนไหนกับเพื่อน อดทนไว้ก่อน
ช่วยด้วย
ทัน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 
ขอบคุณนะ
ฟื้นมาก่อนเอาแล้วเบอร์สาม เบอร์สามไปล้มไกลอ่ะ ทันไหมเนี่ย
Rampage.
เขาไม่รอเพื่อนเลย ชุบเหนื่อยเลยวันนี้ เดี๋ยวทีละคนเอากล่องนี้ก่อน มา อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติกืดกืดกืด <laughs> เฮ้ยมันชุบทีเดียวฟื้นหมดเลยจริงด้วยเนี่ยเพื่อนเกิดสี่เลยนะ และนั่งทำไร หัวแตกไปวัยรุ่น และเพื่อนเกิดสี่พร้อมกันขนาดนี้จะลงไปฟาร์มของที่ไหนแล้วเนี่ย คือไม่มีปืนมาให้ใช่ไหม รู้สึกจะมีแค่ปืนพก นั่นไง เกิดก็จริงแต่ไม่มีของหืมแล้วตายรัว งานมาแล้วผม โอ้โหล้มสามขนาดนี้ จบกัน ไปหนึ่ง อืมไม่ทัน เพื่อนล้มขนาดนี้ผมจะชุบยังไงล่ะเนี่ยคือเราต้องไปตรงจุดรูปวิญญาณในแมปนะครับจะมีบอกว่าเพื่อนตายตำแหน่งไหนบ้าง ลาก่อย อุ้ย
Killing spree.
คือชุบอะอาจจะชุบได้นะแต่ว่าวงท้ายเพื่อนจะไปหาปืนจากไหนล่ะเนี่ย ต้องลองเสี่ยงดู ชุบแท็บเล็ตแล้วกัน มา อนันตปัจชเยอปติเทเทนาเฮ ชุบพร้อมกันหมดสามคน เพื่อนหาที่ลงดีๆ safe safe ก่อน ปืนพกก็ได้แต่อย่าเพิ่งตาย ลงในวงไว้ ซ้ายหนึ่งคน อุ้ย ขวาเข้า เนี่ยถ้าเพื่อนลงมาก็จะต้องเจอกับคนที่อาวุธครบมือ ซ้ายล้มซ้ายล้ม เอ้า โอ้โหเพื่อน แล้วไปอีกแล้วไปลงตรงมีคนด้วย ทำไมไม่มาเกิดตรงนี้ นั่นไง โอ้ชีวิต สวยซ้ำสวยซ้อนสวยซาก และคราวนี้จะชุบยังไงล่ะเนี่ยเพื่อนไปตายนอกวง โอ้ชีวิตของผมทำไมมันแซดขนาดนี้ จะยังไงดีเราชุบไม่ได้แล้ว เฮ้ย ซ้ายมาขวามี แล้ววงหนีด้วยประเด็น แม่จากเดอะแบกกลายเป็นเดอะแหกตอนนี้
อาจารย์ตัวเอง
เฮ้ย เบาๆไอ้น้องเอาเลยเหรอ เดี๋ยวดิพี่ยังไม่พร้อม มีแต่ปืน snipe เฮ้ย โอ้โหเล่นเจาะเลยไอ้แก๊งโอโรจิมารุ ไอ้ตี้นี่โดนยิงไปหลายรอบแล้วแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาได้ใหม่ เขาก็น่าจะมีพลังชุบเหมือนตี้เรานี่แหละนะครับนี่ไงเบอร์หนึ่งใส่ไม้คทาชุบมาโอเค คุณผู้ชมก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับบทผู้อัญเชิญก็อย่างที่เห็นนะฮะคือมันเป็นเดอะแบกได้จริงๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนล้มเนี่ยเราชุบง่ายมากเลยนะแต่ว่าเพื่อนเกิดมาแล้วก็ต้องพยายามอย่าตายด้วยนะครับเราเกิดแล้วก็ต้องอยู่รวมกันมันจะได้เอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกันนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าเราแยกไปเนี่ยนอกจากเราจะต้องไปฟาร์มปืนใหม่แล้วมันก็มีโอกาสสูงที่จะโดนศัตรูที่มีอาวุธครบมืออยู่แล้วยิงตายด้วยนะครับ อ่ะดูกันว่าตีนี้เขาจะได้บูย่าหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้โอโรจิมารุเดินหน้าไปสับ sniper ล่วงไปหนึ่ง ซ้ำทันทีไม่รีรอ อื้อหือมากันสามพร้อมเพียง โอโลนี่สับแหลกเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นนี่ฮะยิงทะลุโคโน่แต่ไม่ตุยที่เหลือใช้ปืนอะไร โอ้อันนี้ลูกซอง เอส วี ดี อันนี้ พี เก้าสิบ แต่ละคนอาวุธครบมือ ยังไงครับจังหวะนี้ สามเจอสองลงไปอีกหนึ่งและคนสุดท้ายหลังเสา เรียบร้อยฮะโดนสวนล่วงกลับมาและจังหวะนี้ฝั่งโอโรจิมารุ สองหนึ่ง เขาจะสู้บุฟฟ้าได้หรือเปล่าหนึ่งสองไม่ถือว่าลุมจังหวะนี้โอโรจิมารุโดดเข้าไปสับสไนยิง และตั้งไอวอลตัดจังหวะและวูฟฟ้ากระโดดยิงเรียบร้อย เกือบแล้วเกือบแล้วโอโรจิมารุ แม่วงท้ายนี่มันจริงทำไมทีมเราไม่มันแบบนี้บ้าง